สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้ขออนุญาตนำทุกท่าน มาเที่ยวชมสถานตากอากาศบางปู ต้องบอกว่าขอขอบพระคุณ เนียงเมืองกรุง เนียงบ้านทุ่ง ที่นำภาพบรรยากาศเหล่านี้ มาฝากเพื่อนๆพี่ๆในบ้านของปุย JPP ข้อมูลจากเว็บไซต์ไปด้วยกัน .com ได้ชี้ให้เห็นว่า สถานตากอากาศบางปู เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของสมุทรปราการมานาน ตั้งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร เป็นแหล่งท่องเที่ยวดูนกที่ขึ้นชื่อแห่งหนึ่งของประเทศไทย โดยเฉพาะนกนางนวลที่อพยพหนีหนาวจากไซบีเรียมาในต้นฤดูหนาว ช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนเมษายนของทุกปี โดยมีจำนวนไม่ต่ำกว่า 5,000 ตัวในแต่ละปี รวมทั้งเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกได้สวยที่สุดแห่งหนึ่งอีกด้วย สำหรับการเดินทางมาดูนกที่บางปู แนะนำให้มาถึงประมาณ 4 โมงเย็นเป็นต้นไป เพราะแดดไม่ร้อนมาก แสงเริ่มอ่อนลง ได้ชมบรรยากาศของพระอาทิตย์ตก
ข้างหลัง
เมื่อมาถึงข้างในจะมีลานจอดรถกว้างขวาง สามารถนำรถเข้าไปจอดได้ จากนั้นเดินเข้าไปข้างในบางปู ซึ่งเป็นสะพานปูทอดยาว มองเห็นวิวทะเลขนาบข้าง มีนกนางนวลโฉบบินไปมาตลอด ข้างในสุดมีอาคารร้านอาหารทะเลให้บริการ หรือใครจะใช้บริการรถตุ๊กตุ๊กนั่งสนุกสนุกไปยังอาคารก็ได้ ค่าบริการแล้วแต่จะใส่ตู้ tip box ด้านหลัง ว้าว ชมนกนางนวลโฉบบิน ที่สถานตากอากาศบางปู ไปพร้อมๆกันค่ะ ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ ขอขอบพระคุณค่ะ